คุณต้องขายไหม ไม่ต้อง ให้เขาซื้อเอง ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ถ้าคุณเป็น CEO คุณได้ 50%ถ้าคุณเป็น BO คุณได้ 70อ่ะทีนี้ราคาปลีก 1,000 ถ้า 70%คุณได้เท่าไหร่ คุณส่งลิงก์ไปเนี่ย แล้วเขาซื้อสินค้าตัวนี้หนึ่งกล่องเนี่ย คุณได้เท่าไหร่สำหรับคนที่เป็น BO นะ คุณได้เท่าไหร่พี่700 บาท โอเค เยอะไหม นั่นแหละ แล้วประเด็นก็คือ เขาเนี่ยไม่ได้ซื้อตัวนี้ตัวเดียวต่อไปหมื่นกว่าชิ้น เขาจะซื้ออะไรก็เรื่องของเขา เงินก็ไหลเข้าตลอดเวลาไง เก็ตยัง เออ แล้วคนที่ซื้อเนี่ยเขาก็มีลิงก์ของตัวเองเขาก็ช่วยขยาย คุณก็ได้เพิ่มเข้าไปอีก เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องขายของ แล้วคนที่โหลดแอปจากคุณน่ะคือเขาเป็นลูกค้าคุณตลอดชีวิต เข้าใจไหมเขาเป็นตลอดชีวิต แค่นี้เอง เก็ตไหมนะเพราะฉะนั้นก็ได้690 บาท โอเคไหมจ๊ะนะประมาณ700นั่นแหละที่คุณได้แบบไม่ต้องสต็อกด้วย ทีนี้ทุกคนที่เข้ามาเนี่ยทุกคนก็สามารถที่จะมาสร้าง user สร้างอาณาจักรของตัวเอง เพราะฉะนั้นคุณเนี่ยไม่ต่างกับการเป็นเจ้าของแอปเลย ถูกปะคุณเป็นเจ้าของแอป แล้วบริษัทมีสินค้าเป็นหมื่นรายการ คุณไม่ต้องสต็อก คุณ get ไหม บริษัทมีหน้าที่หาสินค้ามาไว้ ทีนี้ไม่ว่าเขาจะซื้ออะไร คุณก็ได้ตลอดชีวิต เงินก็เด้งเข้าตลอดวินาที คุณไม่จำเป็นต้องขายของเลยด้วยซ้ำมีหมื่นกว่าชิ้นคุณจะไปขายหมดได้ยังไง ถูกปะเพราะฉะนั้นนะ คุณก็แค่หาคนโหลดแอป ต่อไปแอปมาเนี่ยหาคนโหลดแอป เขาจะมาเป็นลูกค้าก็ได้ เขาจะมาทำธุรกิจเหมือนคุณก็ได้ ก็แล้วแต่ว่าคุณจะคุยแบบไหน ทีนี้วิธีการคุยธุรกิจง่ายมากๆ สมมติว่าคุณถามเขาว่าอยากจะสร้างรายได้ คุณก็ส่งลิงก์ให้เขาให้เขาเข้ามาในกลุ่ม ก็จบแล้ว มาฟังไลฟ์ฟังนู่นนี่นั่นนะ แค่นี้เอง แล้วคุณมีโอกาสมีธุรกิจเป็นของตัวเอง เพราะฉะนั้นใครมีคนโหลดแอปเยอะ คนนั้นก็มีโอกาสด้วย เข้าใจไหมทุกคน แค่นี้เอง ยากตรงไหนอะแล้วต่อไปผ่านไปปี2ปีเราก็ไม่ต้องมานั่งขาย แล้วทุกคนก็ซื้อ ถูกปะเราส่งลิงก์ให้เขาครั้งหนึ่งก็จบแล้ว เขาจะซื้ออะไรก็เรื่องของเขา คุณจะไปขายของทำไม